ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผม KTO by Academy ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับ มาดูเทคนิคนะครับ มาดูงานคัดหรืองานตัดในกึ่งของรองทรงหญิงนะครับพอยแรกจุดแรกนะครับออสมีการนำพาในการใช้เป็น clipper หรือปัตเตอร์เลียน แต่งขอบแต่งลายแต่งชายแต่งแนวนะครับ กรอบในที่นี้ความหมายก็คือ 1 ด้านจอนะครับ โดยใช้หวีบางนะครับ ปลายกระดก เพื่อสร้างกรอบลายชายแนวในลักษณะของงานคัดหรืองานตัดในกึ่งของจอเนี่ยเขาออกมาได้ smooth นะครับ หรือมีความกลมกลืน หรือกึ่งของความสวยงามจัดเสร็จแล้วนะครับอ้อยนะครับมาไล่ในโซนของซีกด้านหลังนะครับ หรือลักษณะของตีนผมหรือกึ่งของคลอเคลียนะครับ จุดหมายก็คือนะครับ 1. การที่เราคัดในลักษณะของการตัดจร 2 ก็คือการเชื่อมต่อในหลังหู 3 ก็คือท้ายทอยโดยการใช้หวีบาง กดให้แนบนะครับปลายกระดกเพื่อสร้างกรอบลายใจแนวในกึ่งลักษณะศีรษะหรือหัวทุยนะครับ เป็นการนำพานะครับที่ออสและทีมงาน KTO by Academy เอาแนวทางนะครับของงานคัดหรืองานตัดในกึ่งของนะครับเป็นรองทรงหญิงมาเล่าสู่กันฟังพอยลายแนวจุดต่างๆ ที่เรากำหนดนะครับขึ้นอยู่ กับน้องนางแบบนะครับ วันนี้เขาต้องการตัดกึ่งและแนวของผมสั้น แต่เป็นแนวอินดี้ปินทั้งหญิงทั้งชายนะครับ ไม่ต้องการให้กึ่งลักษณะของเป็น hair for men หรือเป็นแนวของผมชายโดยตรงนะครับ เขาต้องการเป็นลักษณะของงานกึ่งของประยุกต์ หรือลักษณะของงานแนวของ apply ที่เอาทั้งหญิงทั้งชายนะครับ หรือลักษณะของการตัดผม ในกึ่งที่มีลักษณะขอบลายชายแนวอย่างที่เห็นนี่นะครับนะ บางทีบางครั้งนะครับต้องยอมความจริงนะครับว่าการที่เราใช้ clipper หรือปัตเตอร์เลียนเนี่ยตัดผมหญิงเนี่ยบางท่านก็กลัวนะครับว่าเอ๊ะต้องการสั้นจริง แต่ไม่ต้องการแบบผู้ชาย อันนี้ก็เคยเลยกลายเป็นลักษณะของการที่เราเขาเรียกว่าต้องมารวมหรือต้องมารวมกันนะครับ อย่างเช่นนะครับ อย่างหลังจากที่เราได้ขอบลายชายแนว ในโซนของซีกด้านขวาเสร็จแล้วนะครับ ออสขยับมาในปลีของซีกด้านซ้ายด้านนำพานะครับก็คือการคัดหรือการตัดในโซนของซีกด้านจร โดยใช้หวีบางกดกระดก หรือปลายตั้งชี้ขึ้นไปนะครับ เพื่อสร้างกรอบลายชายแนวหรือลักษณะของจรออกมาได้เนียน หรือแนบลักษณะของความ สวยลักษณะของความเด่นเลยนะครับ เสร็จแล้วเรามาเชื่อมต่อในโซนของซีกหลังหูนะครับ จุดกำหนดก็คือ 1 จรที่เราคัดหรือตัดหรือการใช้ปัตเตอร์เลียนหรือ clipper ถ่ายไว้แล้ว 2 ก็คือการเชื่อมต่อในโซนของซีกด้านข้าง หรือลักษณะของใบหูหรือหลังหู 3 นะครับก็คือการเชื่อมต่อมาลักษณะของจร หรือลักษณะของด้านท้ายทอยให้เข้าออกมาถึงความโดดเด่น หรือลักษณะของความเนียนเสร็จแล้วเรามาคัด หรือมากันในลักษณะเก็บกรอบของทรง เพื่อให้ทรงหรือรูปลายแนวของกรอบของทรงออกมาถึงความเด่นในแนวของรองทรงหญิงนะครับ ครับวันนี้ผมออสสมจิตดิสพักดีหรือ KTO Academy เอาแนวทางนะครับของงานคัดหรืองานตัดในแนวของรองทรงหญิงมาเล่าสู่กันฟัง เสร็จแล้วนะครับเรามาวางกรอบในส่วนของซีกด้านหน้า โดยการคัดหรือตัดอยู่ระดับคิ้ว เราก็ขยับนะครับหรือแบ่ง point แบ่งลายแบ่งแนว หรือทำทีละ section หรือ run ทีละชั้นนะครับ ขยับมาอยู่ลักษณะกึ่งกลางของศีรษะหรือช่วง crown area หรือเป็นตัว center นะครับหรือเป็นขอบลายชายแนว อย่าลืมนะครับโครงสร้างศีระลายแนวเขาเป็นส่วนโค้ง เวลาเราคัดหรือตัดนะครับ เราควรจะต้องโค้งให้เข้ากับโครงสร้างหรือศีระลายแนว เสร็จแล้วนะครับ เรามาเช็คกรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง อาจจะเป็นปีกซ้ายปีกขวานะครับ เราต้องการที่การพลิกมือหรือการสะบัดคัดเพื่อให้เขาปัดหรือเสยไปในแนวโซนของซีกหลังด้านหลังนะครับ ครับวันนี้ผมและทีมงานขอขอบคุณเพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่านนะครับ ที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมกันอยู่นะครับ 4 ช่องทางนะครับที่ออสแพนนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ สุดท้ายเรามาดูเทคนิคของการ blow การไดร์การเป่าเซตหรือการจัดทรงว่าออสสมจิตดิษภักดี หรือ KTO Academy เราไดร์อย่างไรนะครับ อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดรูปหัวใจนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มีการคอมเมนต์แบบน่ารักเข้ามา อันนี้เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวงานสอนต่อไป วันนี้ผมและทีมงาน 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่านนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูเทคนิคของการ blow การไดร์การเป่าเซต การจัดทรง การไดร์นะครับผมคุณน้องก็เป็นกึ่งของธรรมชาติอยู่แล้ว เราไดร์ลักษณะของการเป็น finger ไดร์หรือเป็นกึ่งของธรรมชาติ ทรงและรูปแบบเขาจะออกมาได้เด่น หรือลักษณะของความสวยงามคอนเซ็ปต์วันนี้นะครับเขาต้องการนะครับให้ดูศีรษะหรือหัวทุยนะครับ <laughs> 2นะครับเขาต้องการให้ปัดเสยหรือลักษณะของการจัดทรงเองได้นะครับ3นะครับก็คือการลักษณะของการตกแต่งหรือลักษณะของทรงให้ออกมาถึงความเด่น หรือลักษณะกึ่งของความพลิ้วหวานนะครับ สุดท้ายนะครับเรามาจบโดยการฉีด hair spray เพื่อลักษณะของการล็อกหรือการดูแลในลักษณะของเส้นผมนะครับ การทำงานหรือการเรียนรู้นะครับ เพื่อนน้องนะครับเข้ามาแล้วดูยังตามไม่ทันเพียงท่านพิมพ์คำว่านะครับ อาจารย์อ๊อดนะครับสอนตัดผม ทาง YouTube นะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถ ศึกษานะครับเรียนรู้ได้ต่อนะครับทางช่อง YouTube เสร็จแล้วนะครับ เรามา blow มาไดร์มาเป่าในโซนที่เราฉีดสเปรย์หรือเราล็อกทรงไว้ให้เขาได้อยู่ตัวนะครับ เป็นการนำพาดีกว่านะครับ ว่าการทำงานในรูปแบบกึ่งของ KTO Academy